สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จขึ้นมุกหน้าพระอุโบสถสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารถวายพัดรองผ้าไตรและย่ามที่ระลึกงานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาแด่บรรพชิตจีนและยวนที่มาถวายพระพรชัยมงคลและทรงรับการถวายพระพรชัยมงคลของบรรพชิตจีนและยวน จากนั้นเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมมาพุทธพันนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยเสร็จแล้วถวายพัดรองที่ระลึกงานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาแด่พระราชาคณะที่เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยหน้าธรรมศิลาทรงกราบพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนที่แท่นมณฑลบูชาเทวดานพพระเคราะห์ ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบจากนั้นถวายพระรองที่ระลึกงานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาแด่สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชประธานสงฆ์และสมเด็จพระราชาคณะ ทรงถวายพัดรองที่ระลึกแด่รองสมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะที่เจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา รวม แปดสิบเอ็ด รูป ทรงศีลสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ถวายศีลจบ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา จบ ถวายอดิเรก สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงกราบพระพุทธรูปที่หน้าแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงถ่ายชีวิตโคพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิต เพื่อทรงถ่ายชีวิตโคจำนวนหนึ่งคู่เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปอาคารปฏิบัติการภัตตาคารวาแตวิทยาลัยนานาชาติอาคารกสทเขตเจริญกรุงทรงเปิดนิทรรศการและงานสัปดาห์อาหารฝรั่งเศสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาจัดโดยวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยศิลปากรร่วมกับสถาบันวาแตประเทศไทยเพื่อเฉลิมฉลองสัปดาห์วันแม่และเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารฝรั่งเศสซึ่งยูเนสโกได้ประกาศให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และฝรั่งเศสยังเป็นประเทศที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเคยพำนักอยู่กับพระบิดาซึ่งดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศฝรั่งเศส ส่วนนิทรรศการเป็นการจัดแสดงประวัติศาสตร์อาหารฝรั่งเศสในแต่ละยุคให้ผู้ที่สนใจเข้าชมถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ อาคารใหม่สวนอัมพร โอกาสนี้ทรงมีพระดำรัสเปิดงานจากนั้นได้ประทานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานให้แก่แม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจำนวน สองร้อยสิบสี่ คน และประทานโล่เกียรติคุณแก่ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่จำนวน แปดสิบสาม คน รวมถึงประทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดงานเขียนเทิดพระคุณแม่อีก เก้า คน โดยวันแม่ปีนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานคำขวัญวันแม่มีความว่า มือของแม่นั้นคือมือช่างปั้นขึ้นรูปอันอ่อนละออจนหล่อเหลาอยากให้เป็นงานดีที่งามเงาอยู่ที่คอยขัดเกลาแต่เบามือ วันนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังกระทรวงการต่างประเทศทรงเป็นประธานกล่าวอาศิรวาทถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถร่วมกับผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ทั่วโลก
ข้าแผ่นดินทั่วถิ่นไทย
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษา
ทั้งไกลใกล้ ร่มเย็นได้ด้วยแม่หลวงน้ำนำชีวิต
สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ทุกที่
ให้ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
กี่โครงการเกิดสานต่อ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย
ก่อชีวี เสริมศักดิ์ศรีชีวศิลป์
ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศมาโดยตลอด
ถิ่นไทยงาม ข้าบัวแก้วบัง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ